เปิดในคอมช่วยก่อนนะครับ ยังไม่มาครับผม กดไป ยังไม่มานะครับ กำลังรออยู่ เอาผู้ใดเห็นผมเนี่ย ผมไลฟ์สดอยู่นี่ผมก็บ่เห็นเจ้าของไหม โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไลฟ์ในช่องทางใหม่แม่นบ่ เพราะว่า ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะมีปัญหามัน เสียงชัดเจนบ่ครับ เสียงชัดเจนไหมนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใดเข้ามาเข้ามาทักทายกันเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง การไลฟ์สดวันนี้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมบ่เห็น ผมบ่เห็นคนเข้ามาเบิ่งผมนะครับ ผมบ่เห็นคนเข้ามาเบิ่งผมนะครับ ผู้ใดผู้ใดเข้ามาในนี้นะครับอ่า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ่รู้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ที่ไล่ผ่านระบบนี้นะครับ จริงๆแล้วผมสิพะ อ่าไล่ผ่านอีกกล้องตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเห็น เห็นคนนะครับ เห็นเห็นสมาชิกเห็น เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งผมนะครับ แต่ว่าอ่าผมไล่ผ่านกล้องนี้นี่คือจังบ่ขึ้นโชว์นะครับ สวัสดี สิบห้า ท่านอ่าโอเคผู้ใดเข้ามา อ่างัว แบงแบบเป็นสิว่า งัว อ่างัวแบงกัดสามารถเข้าสมาคมได้บ่นะครับ เข้าได้ครับเข้าได้นะครับอ่าจริงๆแล้วนะครับที่มาเว้ามื้อนี้นะครับหลายๆคนเห็นสูตรเนาะเห็นสูตร อ่าโคแสนล้านนะครับที่อ่าที่เพิ่นคิดขึ้นมานะครับ และก็เกิดดราม่านะครับอ่าโครงการนี้มันเป็นไปจังใดนะครับ เป็นงัวสายพันธุ์หยังนะครับแล้วงัวอีหยังจังสิขายได้ สองพันห้าร้อย นะครับคำถามต่างๆก็เข้ามาค่อนข้างที่จะหลายนะครับเขาเข้ามาอ่าที่จะหลายโครงการนี้มันมันสิเฮ็ดได้บ่จังซี่นะครับแล้วก็ อ่าระบบเพิ่นเป็นจังใดแน่นะครับ จริงๆแล้วโครงการตัวนี้นะครับเพิ่นเลื่อนมาจากโค อ่าโคล้านครอบครัวนะครับเท่าที่ผมติดตามนะครับ ตอนนี้ก็อ่าเปลี่ยนรัฐมนตรีใหม่นะครับก็เพิ่นก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็นโคแสนล้านนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่นำร่องนะครับ อันนี้ผมเว้า ผมบอกก็คือเป็นโครงการนำร่องจะบ่ได้ทุกหลังคาเรือนนะครับการยังยังยึดตัวเก่าอยู่ก็คือจะเป็นหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทนะครับก็กู้ได้ครอบครัวละ ห้าหมื่น นะครับก็จะได้เป็นอ่าครอบครอบก็จะได้เป็นหมู่บ้านละยี่สิบครอบครัวนะครับท่านผมจำบ่ผิดนะครับแล้วก็สองปีแรกนี่รัฐบาลเพิ่นจะซอยเหลือเรื่องดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สองปีหลังเนี่ยก็จะเป็นสหอ่าเป็นเกษตรกรนะครับเป็นคน จ่ายดอกเบี้ยให้กับธกสนะครับเดี๋ยวเราจะมามาแก้ดราม่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าจริงๆเราเรื่องนี้อ่าพอออกมาปุ๊บมันเป็นดราม่าเพราะว่าสูตรนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสูตรนี่เลี้ยงเจ็ดปีได้จับเงินล้านนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนก็เอ๊ะมันมันเป็นบอมันเป็นได้อีหลีบอนะครับเฮาเลี้ยงสายพันธุ์อีหยังเฮาควรสิจัดการจังไดนะครับเฮาจังสิได้เฮ็ดตามแบบแบบแผนของเพิ่นนะครับอันดับแรกเลยนะครับปีแรกนี่เพิ่นว่า ปีแรกนั้นเพิ่นแนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้ซื้อวัวท้องเนาะซื้อวัวท้องแก่ๆเพื่อที่จะให้เพิ่นคลอดลูกเร็วนะครับออกมาเลี้ยง สองสาม เดือนคลอดลูกนะครับก็จะเป็นจากสองเป็นสี่เนาะปีแรกนะครับปีที่สองมีสี่โตนะครับปีที่สามนี่ปีที่สามถ้าเบิ่งตามสูตรของเพิ่นนะครับปีที่สามนี่คืออ่าจะมีหกโตหกโตย้อนหยังเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะคลอดลูกสองโตแต่ว่าลูกที่เพิ่นมาคลอดนำเฮานี่เพิ่นยังบ่ทันได้ตั้งท้องนะครับก็เลยกลายเป็นว่าหกโตนะครับ ปีที่สี่นะครับจากหกนี่เป็นสิบนะครับก็จะเป็นสี่แม่พันธุ์นะครับกับลูกอีกสองโตนะครับร่วมกันเป็นสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผสมอีหยังจังสิได้แบบนี้เพิ่นน่ะอันบ่รู้ผสมเทียมมันได้บ่ผสมนู่นนี่นั่นมันสิติดบ่แบบนี้นะครับตามสูตรเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆเราตามสูตรเนี่ยเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะฟิกว่างัวเนี่ยต้องได้ลูกทุกปีทุกปีทุกโต นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าหลักการของความเป็นจริงเนี่ยมันจะบ่ได้ประมาณนั้นเนาะจริงๆบางคนสองปีสามอ่าสามปีสองลูกก็มีนะครับแต่ว่าคันเป็นไปได้นะครับในการผสมนะครับกะคันเปอร์เซ็นต์ติดสูงที่สุดอย่างที่ผมเคยออกคลิปนะครับก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็นผสมโตเนาะผสมโตเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งัวร้อยตัวผสมติดไปเจ็ดสิบห้านะครับหรือว่าไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าผสมเทียมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณอ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่าต่ำกว่าผสมผสมร้อยตัวนี่ติดประมาณสี่สิบห้าตัวก็คือต่ำกว่าห้าสิบนะครับบ่แม่นว่าห้าสิบผสมสองตัว อ่าติดตัวหนึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์มันมันสิน้อยกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับเขาก็ควรจะ เลือกที่การผสมที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะได้ลูกเร็วนะครับตามโครงการนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าขันมาเลี้ยงแบบ ผสมยาวๆแน่นะครับอาจจะบ่ได้ทันคืนเงินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าแล้วกลับมาแก้ข้อนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ผสมนะครับ ผสม ตัวใดเขาจะสิได้เงิน สองหมื่นห้าพัน ขายให้ได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนก็สิว่าเอ๊ะมัน มันเป็นไปได้บ่ขาย สองหมื่นห้าพัน นะครับจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆนี่ตอนนี้นะครับก็คือหลายๆสหกรณ์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องสหกรณ์นะครับสหกรณ์เนี่ยเพิ่นก็จะมีการเลี้ยงงัว พรีเมียมนะครับเพื่อจะไปขายไปเป็นไขมันแทรกเนาะนะครับขายไขมันแทรกซึ่งตอนนี้นะครับตลาดที่มั่นคงที่สุดและก็ที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรมากที่สุดตอนนี้ก็เป็นตลาดพรีเมียมนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีการลดราคาแล้วก็มีการมีแต่การเพิ่มจำนวนงัวรับจำนวนงัวจากเกษตรกรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคืองัวแดงงัวนั่นงัวนี่นะครับราคาลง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 จนแบบบ่ฮู้ว่าสิไปขายให้ไผนะครับแต่ว่ากลุ่มงัวพรีเมียมนะครับกลุ่มงัวพรีเมียมของสหกรณ์ต่างๆนี่เพิ่นก็ยัง รับงัวจากเกษตรกรในราคาที่ปกตินะครับแล้วก็มีมีแต่แบบแนวโน้มว่าต้องการมากขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเฮ็ดจังได๋บัดนี้เกษตรกรที่จะมาร่วมโครงการนะครับเฮ็ดจังได๋เฮาจะสิขายงัวได้ตัวละ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ขอขออนุญาตแนะนำจังซี่นะครับขออนุญาตแนะนำจังซี่นะครับว่างัวนะครับคันเฮาเฮ็ดงัวสายเนื้อนะครับให้โครงการ ขุนพรีเมียมนะครับของสหกรณ์ต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่าแม็กบีฟนะครับยางพ้นค่ำนะครับหรือว่าหนองสูงนะครับนครพนมบีฟนะครับหรือว่ากลุ่มของนครราชสีมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าสเรนวากิวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากลุ่มเรานี่นะครับเพิ่นต้องการงัวนะครับเพื่อจะเป็นเขาขุนพรีเมียมนะครับซึ่งนะครับเกษตรกรเนี่ยคนเลี้ยงงัวแบบนี้ค่อนข้างที่จะหน่อยนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะไปเลี้ยงงัวไทยไทยการงัวบราหมันนะครับเพราะเป็นอ่าซึ่งนะครับมันสิบ่สามารถป้อนเขาให้กับ อ่าสหกรณ์หมู่นี้ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่า สหกรณ์หมู่นี้นะครับเพิ่นซื้องัวแลกแลกเขาเลยนะครับซื้องัวเขาขุนเนี่ยถ้าเป็นวากิวแบงกัดนะครับเป็นว่าวากิวหรือแบงกัดเนี่ย งัวเป็นเนี่ยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวเป็นนี่จูงไปให้เพิ่นก่อนขุนเนี่ยเพิ่นซื้อแน่นอนกิโลละร้อยนะครับของสเลนวากิวเนี่ยเพิ่นซื้อนะครับเพิ่นรับซื้ออยู่นะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มวากิวต่างๆนะครับหรือว่ากลุ่มแบงกัดกลุ่มที่เพิ่นเลี้ยงงัวดำนะครับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นซื้ออยู่แล้วนะครับเอาไปขายเพิ่นโลดนะครับสองร้อยโลเนี่ยเพิ่นก็ซื้อได้อยู่แล้วราคา สองหมื่น นะครับทั้งว่าสองร้อยห้าสิบโลนะครับเพิ่นก็ซื้ออยู่แล้วสอง สองหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้คือคือสายพันธุ์นี้เพิ่นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหรือว่านะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มีความเชี่ยวชาญแล้วนะครับเลี้ยงงัวแล้วก็อยากเอาไปขุนต่อเนื่องนะครับอยากเอาไปขุนต่อเนื่องเพื่อจะเฮ็ดพรีเมียมตอนนี้พรีเมียมเพิ่นก็เปิดละค่อนข้างที่จะหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นต้องการงัวค่อนข้างที่ที่จะ เขาเชือดค่อนข้างที่จะหลายนะครับอย่างศรีสะเกษเองนี่เป้าหมายเพิ่นเนี่ยมากสูงถึงถึงเดือนละพันโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถึงเดือนละพันโตในการสิใส่งัวในการเข้าเชือดนะครับหรือว่า มื้อนี้นะครับกับข่าวดีจากจากฟาร์มอยู่กำแพงแสนเนาะของ อาจารย์สิทธิพรนะครับก็ส่งข่าวมาเนี่ยมื้อนี้ก็เฮ็ด ขอตกลงนะครับกับประเทศจีนนะครับซื้องัวจากไทยเนี่ยนะครับ ปีละ หนึ่งแสนโตนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตัวนี้ก็อยากให้พ่อพ่อแม่พี่น้องติดตามนะครับว่าเออว่าสายพันธุ์ไหนที่มันตลาดเขารองรับ เพื่อเพื่อเฮาสิสามารถเลี้ยงงัวแล้วก็ตอบโจทย์ตอบโจทย์อ่า ของเฮาเองได้นะครับแล้วก็ตลาดการตลาดการตลาดนี่เป็นอย่างที่ที่ค่อนข้างที่จะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องมั่นคงกับอาชีพนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็คืออยากให้มา เว้าให้พี่น้องฟังนะครับว่าโจทย์ที่เพิ่นให้มานี่จริงๆแล้วที่ที่ผมติงอยู่มันก็จะมีมีอยู่จุดหนึ่งนะครับก็คือการการ การผสมแค่นั้นนะครับนอกนั้นก็คือการเลี้ยงงัวให้ให้ได้ขายได้ตัวละ สองหมื่นห้าพัน ตัวนั้นมันก็บ่แม่นเรื่องยากแล้วก็สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์อีหยังที่ที่สิมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นสายพันธุ์เนื้อนะครับอ่าชาโลเล่นะครับวากิวแองกัสนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็คือสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องสามารถป้อนเข้าสมัครอ่าให้กับสหสหกรณ์ต่างๆนะครับซึ่งเพิ่นหางัวเข้าขุนพรีเมียมอยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับลูกพี่นะครับกินข้าวเย็นกับหยังเนาะนะครับกินข้าวกับหยังกินข้าว กินข้าวกับผัดกะเพราผัดกะเพราหมูกินหมูทุกวันอ้วนดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมอยากรู้ว่าสมาคมไหนบ้างครับที่รับลูกผสมแบงกัสอ้าวสมาคมไหนบ้างเนาะสมาคมอ่าที่เป็นรับแบงกัสเนาะครับเนาะสายแบงกัสตอนนี้ก็จะเป็น อ่า นครพนมบีฟนะครับเปิดการรับอยู่เด้อนะครับแล้วการลำตะคองบีฟนะครับหรือว่าเป็นสเนนวากิวนะครับหรือแม้กระทั่งอ่า โคขุนดอกลำดวนนะครับเปิดการรับอยู่คือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นรับเพิ่นรับอยู่เพิ่นรับอยู่ อ่าหลายๆหม่องหลายๆบอนเพิ่นก็รับนะครับตัวนี้ก็คือบ่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ให้ไปศึกษา ให้ไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับเกี่ยวกับการ อ่าสิเป็นสมาชิกของโคแสนล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วมันก็เป็นโครงการเก่านั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็มีอาจจะมีขอปรับเปลี่ยนใหม่นะครับขอปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของการกู้เงินนะครับของดอกเบี้ยว่าง่ายๆของดอกเบี้ยแต่กี้นี่คือคือปลอดดอกเบี้ยสี่ปีเนาะปลอดดอกเบี้ยสี่ปีแต่เอาใส่เบิดภายในสี่ปีนะครับแล้วก็ปลอดดอกเบี้ยเป็นเงินที่ปลอดดอกเบี้ยแต่ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะเป็นปลอดดอกเบี้ยสองปีแล้วก็สองปีหลังนี่เกษตรกรเป็นคนจ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ก็ต้องไปศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับนอกนั้นก็คือผมก็มองว่าเป็นเรื่องดีที่ที่เพิ่นมาส่งเสริมนะครับเพิ่นมาส่งเสริมหม่องนี้นะครับราคาราคางัว สวัสดีครับคุณคำสุมาลีนะครับสวัสดีครับ ราคางัวขยับ ขึ้นแม่นแม่นแม่นครับใครราคางัวกำลังเริ่มขยับขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าสองสามมื้อว่างหันเวียดเพิ่นก็เข้ามานะครับเข้ามาอ่าเหมางัวจากโซนศรีสะเกษนี่หลายคอกนะครับบ่แม่นว่าคอกลุงอ้อมอ่าคอกเดียวนะครับฟาร์มเดียวอ่าอยู่ของนนคูนเบญจลักษ์นะครับน้ำเกลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็ อ่าเป็น เป็นข่าวดีเนาะอย่างน้อยๆก็คืองัวนี่ อ่าถึงแม้สิบ่ได้ซื้อราคาสูงปานใดนะครับมื้อนั้นเพิ่นคุยกันอยู่ที่เจ็ดสิบจบจบราคากันอยู่ที่เจ็ดสิบสองบาทนะครับแต่ว่าก็เป็นนิมิตนิมิตหมายอันดีก็คือเราสามารถ เราสามารถระบายงัวเราออกได้นะครับระบายงัวออกจากเกษตรกรได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เฮ็ดให้เราสามารถเอางัวรับ รับงัวเข้ามาใหม่นะครับเพื่อที่จะไปขุนแล้วก็เพื่อที่จะกระจายต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวเปิดโอกาสให้สักถามเนาะเปิดโอกาสให้สักถามมื้อนี้ไปแบบไวๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับการอ่าไลฟ์สดนะครับการไลฟ์สดมื้อนี้นะครับเป็นไปแบบไวๆนะครับหลายๆคนก็ดราม่านั่นแหละดราม่าเกี่ยวกับสูตรนะครับสูตรนี่ว่าอ่าสายพันธุ์หยังนะครับเลี้ยงจังใดนะครับอ่าจริงๆนี่คือโครงการเนี่ยเพิ่นสูตรนี่นะครับเพิ่นก็เขียนไว้ให้ซื่อๆนะครับเป็นเป็นแบบอย่างนะครับบางคนก็มองว่า งัวหลายมันต้องใส่พื้นที่เพิ่มใส่หญ้าเพิ่มนะครับเขาก็ลองมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนะครับเลี้ยงจังใดเพราะว่าตามคันผู้ใดตามช่องบ่าวรุทเนาะตามช่องบ่าวรุทบ่าวรุทสิพาไปเบิ่งเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวที่ใส่หญ้าน้อยๆนะครับเป็นเลี้ยงงัวขังคอกนะครับเลี้ยงงัวขังคอกมีการเฮ็ดอ่าอาหาร อ่าลดต้นทุนนะครับเพื่อที่จะ ใส่พื้นที่ให้หน่อยใส่หญ้าให้หน่อยนะครับแล้วก็ให้ได้กำไรหลายๆนะครับก็พยายาม พยายามเอาสิ่งแบบแบบเอาแบบอย่างเขานะครับมาปรับใส่ภายนะครับภายในคอกเนาะก็ให้มองเบิ่งแล้วกันว่าระยะยาวๆเนี่ยงัวแบบงัวแบบใดมันสิขายดีนะครับงัวแบบใดสิขายดีสิตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องมากที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นว่าเลี้ยงตามกระแสเลี้ยงตามกระแสก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีติดคอกบ้างนะครับแต่ว่าเราต้องเลี้ยงว่างัวเฮ็ดงัวอิหยังที่สามารถทำเงินให้เราเร็วนะครับให้ให้เราได้เร็วที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันว่าเราหลายเกินไปเราอาจจะแบ่งออกนะครับแล้วเราก็คัดแม่พันธุ์ไว้นะครับเพื่อที่จะผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงต่อไปนะครับเราอาจจะ หลายๆคนนะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเว้าอีกนิดนึงนะครับจริงๆเราว่าจะจบไลฟ์แล้วล่ะจริงๆอ่ะเพราะว่าหลายๆคนนี่ ขายตามกระแสจริงๆเรากับพ่อเลี้ยงได้นะครับพ่อเลี้ยงได้อยู่นะครับแต่ว่าเห็นผู้นั้นก็ขายผู้นี้ก็ขายก็ชิ่งขายคือกันนะครับก็ต้องมองคือมองย้อนกลับไปว่า อ่ามื้อนี้นะครับเฮาเลี้ยงมา สามสี่ ปีแล้วเฮาเฮาสามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับอ่าทุกอย่างเฮามีหมดคอกคอกเฮาเตรียมฟางเตรียมหญ้าครบครันหมดแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้มันอาจจะงัวหลายเกินไปบ่นะครับเฮาอาเฮา เฮาอยากขายนี่เฮาอาจจะจากงัวยี่สิบตัวเฮาอาจจะลดลงสักครึ่งหนึ่ง นะครับเหลือแม่พันธุ์ดีๆไว้นะครับขายออกสิบตัวเพื่อจะลดภาระนะครับตรงนั้นเฮาบ่ได้ขาดทุนเบิดซุบาทนะครับเฮายังสามารถก่องัวสิบตัวขึ้นมาได้นะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะก่อขึ้นมาก่อขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อมันหลายอีกนะครับเฮาก็คัดออกอีกนะครับคัดออกสิบตัวอีกเฮาก็เหลือไว้จักสิบตัวแบบนี้เฮาเฮาอาจะมีอาชีพการเลี้ยงงัวอยู่ตลอดนะครับโดยที่คันบางคนน่ะขายถิ่มเราบ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดหยังต่อนะครับคอกก็มีแล้วแปลงหญ้าก็มีแล้วจังซี่นะครับ ขายออกเบิดเลยจังซี่ขายออกเบิดเลยบัดก็เงินก็ใช้เบิด งัวก็บ่มีเลี้ยงนะครับจริงๆเฮายังคันเฮาขายบ่เบิดเฮายังมีงัวงัวเลี้ยงนะครับมันยังสามารถออกแม่แพร่ลูกให้เฮาไปเรื่อยๆโดยที่เฮาก็เลี้ยงคือเก่านั่นแหละโดยที่เฮาจัดการไว้ครบเบิดแล้วนะครับมื้อนี้เฮาเมื่อยนะครับเฮาอาจจะงัวเฮาหลายเกินไปหรือว่าข่าวต่างๆมาบั่นทอนจิตใจนะครับหรือว่าเฮาก็บ่ได้เบิ่งหมู่ว่าง่ายๆเฮ้ยหมู่โซนนี่โซนนี่เขาคือขายได้กำไรขายงัวพรีเมียมได้ผู้ละแสนสองแสนเดือนนี้เพิ่นก็ขายเดือนหน้าเพิ่นก็ขายเดือนต่อไปเพิ่นก็ขายเพิ่นเลี้ยงจังไดวะเฮาคือบ่ลองปรับเปลี่ยนนะครับเลี้ยงเทื่อละโตสองโตขายคือเพิ่นจังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็ บ่มีหยังหลายเนาะ อยากมาเสนอแนะแนวทางนะครับแล้วก็ อ่าดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับดราม่าที่เกิดขึ้นในส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วเราก็ อ่าศึกษาเอานะครับศึกษาเอาว่าแบบใดสามารถเลี้ยงได้หรือว่าคันผู้ใด อ่าบ่อยากเข้าโครงการเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้บังคับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีทุนก็สามารถซื้อมาเฮ็ดเองเลี้ยงโตสองโตนะครับช่วงนี้งัวถูกก็สามารถเก็บมาไว้ได้นะครับงัว สามสี่โตนะครับเดี๋ยวนี้งัว อ่างัวทั่วไปนี่ราคาหลักหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่าคันดีๆเนี่ยก็ สองหมื่น สามหมื่น นะครับหรือว่าคันเป็นงัวงัวเนื้องัวนั่นงัวนี่นะครับราคาก็หมื่นปลายๆเนี่ยพี่น้องก็สามารถไป ไป อ่า ไปหามาเลี้ยงได้นะครับเอามื้อนี้นะครับคันบ่มีผู้ใดซักถามนะครับก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับมื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ไปไวมาไวครับ